สาธิตวิธีการพิมพ์ใบปะหน้านะครับ จากระบบ Shopee ด้วยเครื่องพิมพ์ Gprinter จี พี หนึ่งเก้าสองสี่ ดี นะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์ที่ใช้นะครับ จะเป็นไซส์ สิบคูณสิบห้า คือกว้าง สิบ สูง สิบห้า นะครับ ไม่ต้องใช้หมึกนะครับ โอเค มาดูกันที่ระบบ Shopee ของเรานะฮะ เมื่อมีลูกค้าที่สั่งซื้อของจากร้านเรามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งซื้อเข้ามานะครับ เราก็กดรับออเดอร์ให้เรียบร้อย เราเข้ามาดูแท็บที่เขียนว่าที่ต้องจัดส่งนะครับ ตัวนี้เลย พอปุ๊บก็จะเจอกับออเดอร์ที่เรามีคนสั่งเข้ามานะครับ เวลาเราจะพิมพ์เราก็แค่กดคำว่าพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะครับ ตรงนี้ อ่า ของผมเป็นการส่งผ่านเคอรี่นะฮะ โอเค เราก็กดไปเลยพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ มันก็จะส่งมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้า preview แล้วก็กดสั่งพิมพ์ได้เลยครับ โดยคลิกเลือกรูปเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์เป็น Gprinter จี พี หนึ่งเก้าสองสี่ ดี นะครับ แล้วก็กดพิมพ์ได้เลย อันนี้คือผมลง driver อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ กดพิมพ์ครับ คือประมาณแบบนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ใบปะหน้าเป็นสติกเกอร์นะฮะ เราก็ฉีดสติกเกอร์แล้วก็ไปแปะบนกล่องพัสดุเราเลยได้เลยนะครับ กรณีที่สอง ถ้าเราร้านเราขายดีมากเนี่ย เราไม่มีเวลามานั่งกดทีละอันนะครับ มันก็จะมีจัดส่งแบบชุดอยู่นะครับ ตัวนี้จัดส่งแบบชุดกดเข้าไปเลย นี่มันก็จะมีบอกว่าร้านเราเลือกการจัดส่งแบบไหนนะครับ กรณีของผมเนี่ยส่งด้วย Kerry นะครับ ก็เลือกไป Kerry ก็จะเจอกับสองออเดอร์นี้นะฮะ มันก็จะมีดาวน์โหลดชื่อชื่อที่อยู่เพื่อจัดส่งเนี่ย อ่าเราก็กดไปเลยดาวน์โหลดชื่อที่อยู่เพื่อจัดส่งนะครับ ก็เลือกไปทั้งหมดเลยนะครับ คือถ้ามีเป็นร้อยออเดอร์เนี่ยเราก็กดคลิกสินค้าทั้งหมดไปเลยนะครับ แล้วก็ทางขวาเลือกพิมพ์ใบปะหน้านะครับ เราจะพิมพ์อะไรก็เลือกก็เลือกเลย อันนี้เราจะพิมพ์แค่ใบปะหน้า ก็เลือกใบปะหน้าพัสดุ อ่า เลือกสินค้าทั้งหมด แล้วกดดาวน์โหลดครับ มันจะพามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นใบเป็นหน้าที่รวมทุกออเดอร์เลยนะครับ อ่า ของผมมีแค่สองอัน มันก็จะโชว์แค่สองออเดอร์นะ แล้วก็กดพิมพ์ใบปะหน้า กด แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยครับ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ แต่เนี้ยเราจะพิมพ์เอาเป็นชุดเลยครับ มีกี่อันก็จะออกเท่านั้นเลย นี่ของผมมีสองออเดอร์ มันก็จะออกมาสองใบนะครับ นี่ตามนี้ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละอันนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ พิมพ์เป็นชุดนะก็แค่นี้นะครับสำหรับการพิมพ์ใบปะหน้า Shopee นะครับผม ขอบคุณครับ